มองไปที่ไหนก็เจอแต่ Skibidi Toilet มองไปซ้ายก็เจอ มองไปขวาก็เจอ แม้แต่จะเบ้ปากมองบนก็ยังเจอ จึงต้องกลับมาถามคำถามกับตัวเองว่า นี่ป๋าโชคดีแค่ไหนที่ยังมีชีวิตอยู่เพื่อเป็นสักขีพยานแก่ปรากฏการณ์ครั้งนี้ และป๋าอยากให้เหล่าแฟนๆ Skibidi Toilet ทุกคนที่รู้สึกเหมือนกัน จงหวงแหนชีวิตและเห็นคุณค่าชีวิตของตัวเองมากๆ เพราะคุณเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ปรากฏการณ์นี้ยิ่งใหญ่มาจนถึงทุกวันนี้ เอาละอ้วนเวอร์มานาน เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า เนื่องจากเมื่อวานป๋าได้ยินแว่วๆมาจากห้องแชทใน Discord นะครับว่าหลังจากนี้คุณภาพของซีรีส์จะถูกพัฒนาขึ้นเรื่อยๆป๋าก็เลยเอะใจขึ้นมา เอ๊ะสำหรับเรื่องคุณภาพเนี่ย จริงๆมันก็ถูกพัฒนามาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนี่ งั้นเรามาดูไทม์ไลน์การพัฒนาของซีรีส์ระดับโลกนี้จากการสังเกตและการวิเคราะห์ของป๋ากัน จุดเริ่มต้นนั้นเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม ซึ่ง Skibidi Toilet ตอนแรกได้ถือกำเนิดออกมาในรูปแบบของ YouTube Shorts และเนื้อหาสาระของตอนนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเลยนอกจากหัวผู้ชายคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากส้วมและร้องเพลงปรู Skibidi ดอมบอมบอมพูเย็บเย็บเย็บซึ่งป๋าสันนิษฐานว่าคุณ DaFuqBoom ณตอนนั้นเขาคงตั้งใจทำให้มันเป็นแค่มีมเฉยๆ เพราะเราจะสังเกตถึงเจ้า G-Man ตัวเล็กๆที่โผล่มาขำๆกับรูปภาพที่ไม่ได้มีความเกี่ยวโยงกับเนื้อเรื่องเลยแต่เพราะอะไรเหตุใดไม่เข้าใจเจ้าวิดีโอนี้ยอดวิวดันพุ่งสูงมากๆเมื่อเทียบกับวิดีโอก่อนหน้าที่ไม่ได้มีเนื้อหาเกี่ยวกับเพลง Skibidi ซึ่งณขณะนั้นคุณ DaFuqBoom ก็ยังทำมีมอื่นๆร่วมด้วยแต่ยอดวิวก็ยังเทียบกับ Skibidi Toilet ไม่ได้เลย จนมาถึงตอนที่ เจ็ด ซึ่งเป็นการพัฒนาก้าวสำคัญของซีรีส์เพราะมันได้ปรากฏบุคคลปริศนาออกมากดชักโครกรวมไปถึงการปรากฏตัวของเจ้าจีเหลี่ยมบอสประจำซีรีส์ Skibidi Toilet ด้วย ป๋าสันนิษฐานว่ามาถึงตอนนี้คุณ DaFuqBoom เริ่มเล็งเห็นถึงกระแสของซีรีส์นี้และเริ่มคิดพล็อตเรื่องให้มันอย่างจริงจังเพื่อที่จะสามารถดำเนินเรื่องต่อไปได้ ซึ่งหลังจากนั้น Skibidi Toilet ตอนที่ สิบ เราจะเห็นได้ว่าไม่มีมีมอื่นเข้ามาแทรกซีรีส์ Skibidi Toilet แล้วเพราะคุณ DaFuqBoom ตั้งใจจะทุ่มเวลาให้กับซีรีส์นี้อย่างจริงจังแล้ว ซึ่งระหว่างตอนที่ เจ็ดถึงสิบเจ็ด ป๋าขอนิยามช่วงนี้ว่าเป็นช่วงกำลังตกผลึกของคุณ DaFuqBoom เนื้อเรื่องในตอนนี้จะไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่ โดยรวมแล้วจะเป็นการต่อสู้ของพวก Skibidi Toilet กับมนุษย์หัวกล้องเท่านั้น และกราฟิก motion ต่างๆก็ยังไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายนัก และก้าวสำคัญของการพัฒนาซีรีส์ก็มาถึง ในที่สุดคุณ DaFuqBoom ก็เกิดปิ๊งไอเดียว่าซีรีส์นี้ควรจะมีตัวเอกหรือว่าพระเอกของเรื่องด้วย ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการพัฒนาที่ถูกทางสุดๆ เพราะในตอนที่ สิบแปด ได้เกิดการปรากฏตัวของมนุษย์กล้องร่างยักษ์ ซึ่งทำให้ผู้ชมต้องตกตะลึงกันเป็นอย่างมาก เขาคนนั้นได้แก่ Titan Cameraman หรือพี่ใหญ่ของเรา และพี่รอง Titan Speakerman ต่อมาในตอนที่ ยี่สิบหก ตามลำดับ เท่านั้นยังไม่พอ คุณ DaFuqBoom ยังวางเนื้อเรื่องให้พี่ใหญ่เสียหาย และพี่รองถูกควบคุมอีกด้วย ซึ่งเป็นการเข้าสู่ช่วงชิงความได้เปรียบระหว่างฝั่ง Alliance และฝั่ง Skibidi Toilet อย่างเต็มรูปแบบตั้งแต่ช่วงนั้นเป็นต้นมา ป๋าให้นิยามช่วงนี้ว่าเป็นการพัฒนาการปูเนื้อเรื่องเพื่อเข้าสู่สงครามแบบเต็มรูปแบบ จุดพัฒนาต่อมาของซีรีส์คือตอนที่ สามสิบสาม ทุกคนสังเกตกันไหม ก่อนหน้านี้คุณ DaFuqBoom จะมีการใส่ตัวละครที่ยังแฝงกลิ่นอายของเกม Half-Life หรือ Counter Strike มาด้วยในบางตอน หรือไม่ก็ Skibidi Toilet ที่ยังออกแบบมาแบบลวกๆฮาๆปนอยู่บ้าง ซึ่งหลังจากตอนที่ สามสิบสาม เราจะไม่ได้เห็น Skibidi Toilet แบบนั้นอีกต่อไป เพราะเนื้อเรื่องต่อจากนี้จะถูกพัฒนาให้เข้าสู่ยุคสงครามระหว่างฝั่ง Alliance และฝั่ง Skibidi Toilet อย่างจริงจัง เพราะเราต่างก็รู้ว่าตอนนี้ทุกอย่างมันมาไกลกว่าคำว่ามีมเรียบร้อยแล้ว และอีกอย่างถ้าเราสังเกตดีๆ ไม่ว่าจะเป็น motion graphic ต่างๆ เงาและแสงก็ถูกพัฒนาขึ้นหลังจากตอนนี้ด้วย ต่อมาหลังจากที่กระแส Skibidi Toilet ได้รับความสนใจอย่างล้นหลาม คุณ DaFuqBoom ก็ได้พัฒนาให้ Skibidi Toilet ฉายในขนาด สิบหกต่อเก้า และลงในช่องทางของ YouTube วิดีโอด้วย ซึ่งตอนแรกจะเป็นตอนที่ สามสิบเก้า ตอนที่ ที วี Man ออกมาช่วยพี่เท่ครั้งแรก หลังจากนั้น Skibidi Toilet ที่มีความยาวมากกว่า หนึ่ง นาทีก็ได้เริ่มขึ้นเป็นครั้งแรกในตอนที่ สี่สิบสี่ ซึ่งมีความยาว หนึ่ง นาที ห้า วินาที ซึ่งตอนนี้เป็นตอนที่ Titan ที วี Man ประกอบร่างกับลำโพงออกไปซัดกับเจ้าพวก Skibidi Toilet อีกทั้งเหล่า Skibidi Toilet ก็ได้ถูกติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆเข้ามาเยอะแยะมากมาย นั่นจึงทำให้ฉากแอคชั่นถูกพัฒนาขึ้นมากตามพล็อตเรื่องอีกด้วย หลังจากตอนนี้เราจะได้เห็นพวก Skibidi Toilet ที่ถูกดัดแปลงและอัปเกรดมาใหม่ๆเกือบจะทุกตอนเลยทีเดียว ซีรีส์ Skibidi Toilet ก็ได้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งเราจะได้พบกับตัวละครสำคัญที่ถูกเพิ่มเข้ามานั่นก็คือ ที วี Girl หรือไวฟูแสนน่ารัก และคุณ DaFuqBoom ยังเพิ่มบทบาทให้กับพี่เท่อีกด้วย ซึ่งป๋าว่าพี่เท่เนี่ยน่าจะเป็นลูกรักของคุณ DaFuqBoom เลยนะ โผล่มาทีไรพี่แกเท่สมชื่อทุกที แต่คุณ DaFuqBoom ก็แอบใจร้ายนิดๆ เพราะป๋าสันนิษฐานว่าคุณ DaFuqBoom จำเป็นต้องสร้างตัวละครให้คนรักขึ้นมา แล้วก็ต้องหาจุดหักมุมเพื่อเล่นกับความรู้สึกของเราเหมือนกับตอนที่เขาทำกับพี่รองไททันสปีกเกอร์แมน แต่ครั้งนี้เล่นแรงซะจนพี่เท่ขาดครึ่งทำคนดูอึ้งกันไปเลยในตอนที่ ห้าสิบเจ็ด การพัฒนาซีรีส์ครั้งสำคัญอีกครั้งเกิดขึ้นตอนที่ ห้าสิบ คุณ DaFuqBoom ได้เซอร์ไพรส์คนดูด้วยการนำพี่ใหญ่กลับมา และการกลับมาครั้งนี้ของพี่ใหญ่ก็โคตรจะ โอ พี ต้องเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตอนที่ดีที่สุดของซีรีส์ Skibidi Toilet เลยครับ ฉากแอคชั่นที่ทำได้โคตรมัน ฉากพี่เท่เดินเข้าไปหาพวก Skibidi Toilet ฉากที่ทุกคนได้เห็นความเก่งและอาวุธใหม่ๆของพี่ใหญ่ ฉากที่ฝั่ง Alliance หมดกำลังใจและวิ่งหนี มีครบจบหมดในตอนนี้ตอนเดียว ซึ่งนั่นทำให้ตอนนี้เป็นตอนที่สนุกที่สุดและมียอดวิวเยอะที่สุด วงเล็บนะครับ ถ้าไม่นับรวม short นะ ต่อมาเราก็จะได้พบกับตัวละครอย่าง Camerawoman และพี่อู้ที่เข้ามาเพิ่มสีสันให้กับซีรีส์ ซึ่งพล็อตเรื่องของซีรีส์ก็ทำให้เราชอบพี่อู้จากความใสซื่อปนฮาของเขา และสุดท้ายคุณ DaFuqBoom ก็เล่นกับความรู้สึกของเราอีกครั้งด้วยฉากที่เขาต้องเห็นคนที่เขารักไปช่วยชายคนอื่น และทิ้งเขาที่กำลังบาดเจ็บอยู่ ป๋าไปเห็นมีคนเม้นบอกด้วยว่าเหตุการณ์นี้อาจจะทำให้พี่อู้เกิดความแค้นและอาจจะแปรพักกลายเป็นตัวร้ายก็ได้ เออ ข้อสันนิษฐานนี้น่าสนใจมากนะครับ จากที่ป๋าพูดมาทั้งหมดทุกคนคงเห็นได้ว่านอกจากการพัฒนาคุณภาพของการสร้างแล้ว บทและพล็อตเรื่องก็ถูกพัฒนาให้มีมิติมากขึ้นจนทำให้ผู้ชมเกิดอารมณ์ร่วมได้อีกด้วย อัจฉริยะจริงๆนะคุณ DaFuqBoom และแล้วการพัฒนาที่เราได้เห็นล่าสุดนั่นก็คือ Skibidi Toilet ตอนที่ ห้าสิบเจ็ด ซึ่งมีความยาวมากถึง สอง นาที สี่สิบสี่ วินาที ป๋าจะอธิบายเป็นคำพูดยังไงกับตอนนี้ดี ต้องใช้คำว่าสุดจัด เยี่ยมยอด สุพรรณหงส์ต้องมา ออสการ์ต้องเข้า สอง นาที สิบ อารมณ์ เอาเป็นว่าเดี๋ยวป๋าจะให้ดูส่วนหนึ่งของฉากตอนนี้เทียบกับตอนที่หนึ่งนะ แล้วช่วยบอกป๋าทีว่าซีรีส์นี้มันพัฒนามามากแค่ไหน
My style is ridiculous, ridiculous.
เป็นไงบ้าง นี่น่าจะแสดงออกได้ดีกว่าคำพูดของป๋านะครับ และทุกคนคิดดูสิว่าคุณ DaFuqBoom จะพัฒนาให้ดีกว่านี้อีก โอ้โห แค่คิดก็มันจนแทบจะรอตอนต่อๆไปไม่ไหวแล้วนะครับ เอาละก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับมุมมองของป๋าในหัวข้อการพัฒนาของซีรีส์ Skibidi Toilet สำหรับใครที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เหมือนเดิมนะครับ ให้นึกซะว่าช่องป๋าเป็นชุมชนชุมชนหนึ่ง เพื่อให้พวกเราที่ชื่นชอบ Skibidi Toilet เหมือนเหมือนกัน ได้เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กัน เพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมซีรีส์นี้ และก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ